เทศบาลเมืองกาญจน์จัดโครงการชวนบอกเล่ากิจกรรมจิตอาสาผู้สูงวัยเพื่อประโยชน์ของชุมชนและสังคม นายวสันต์ภูษิตกาญจนา นายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรีกล่าวว่า เทศบาลเมืองกาญจนบุรีโดยกองสวัสดิการสังคมได้จัดทำโครงการชวนบอกเล่ากิจกรรมจิตอาสาผู้สูงวัยขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมจิตอาสาในชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ที่ให้ผู้สูงอายุได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม โดยเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุหรือเกษียณอายุงานแล้ว เวลาว่างหาได้ง่ายและมีมาก กิจกรรมยามว่างเพื่อนันทนาการหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือให้บริการผู้อื่น จึงเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งนำความพึงพอใจมาให้ทำให้มีชีวิตชีวาและมีความหมาย การที่เกษียณอายุการงานอย่างไม่มีจุดหมาย จะนำไปสู่ความเซ็งเบื่อหน่าย และแยกตัวออกจากสังคม ความจริงนั้นกายและจิตใจเจริญงอกงามขึ้นตามแรงกระตุ้นของกิจกรรมต่างๆ จึงเป็นการดีที่ผู้สูงอายุควรจะมีกิจกรรมมากระตุ้นชีวิตให้เจริญงอกงาม เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่มีศักยภาพ ได้นำศักยภาพที่มีในตัวเองออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม นั้นถือว่าเป็นการเพิ่มคุณค่าในตัวเองของผู้สูงอายุ ซึ่งอาจจะเป็นไปในลักษณะของการรวมกลุ่มทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของชุมชนและสังคม หรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาสาสมัครหรือจิตอาสา การรวมกลุ่มเหล่านี้ โดยอาจจะยึดความพร้อมของผู้สูงอายุเป็นหลัก โครงการบอกเล่ากิจกรรมจิตอาสาผู้สูงอายุเป็นในส่วนของกิจกรรมจิตอาสาในชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่จิตอาสาที่ผู้สูงอายุได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม และจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งร่วมกับเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ได้สำรวจข้อมูลผู้สูงอายุในพื้นที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรีพบว่ามีผู้สูงอายุ 4,307 คน ซึ่งในจำนวนนี้รวมผู้ป่วยติดเตียงด้วย และยังมีจำนวนผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการอีก 645 คน เทศบาลเมืองกาญจนบุรีจึงได้ตระหนักในประเด็นผู้สูงวัย โดยในครั้งนี้ ได้ร่วมจัดทำคุณช้างจับมือ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อ เพื่อช่วยผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตหรือโรคที่มีภาวะสมองผิดปกติที่มีอาการมือเกร็ง และหมอนอเนกประสงค์ เพื่อช่วยผู้ป่วยติดเตียง ใช้ป้องกันการเกิดแผลกดทับ ซึ่งจะให้กับผู้ป่วยที่พักอาศัยในชุมชนในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี วัตถุประสงค์เพื่อลดอาการกำมือแน่นในผู้ป่วยที่เป็นโรคอัมพาตเพื่อให้ผู้ป่วยเป็นโรคอัมพาตได้ออกกำลังกายมือ เพื่อผู้ป่วยติดเตียงสามารถพลิกตัวได้ และเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกาญจนบุรี มีส่วนร่วมในงานจิตอาสาสมัคร กลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี สถานที่และระยะเวลาดำเนินการที่จัดอบรมบริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองกาญจนบุรี อาคาร 1 ชั้น 3 ในระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม 2566 ด้วยงบประมาณ 34,500 บาท